เจริญพร เราแผ่เมตตาเพื่ออะไร ทำไมเราต้องแผ่เมตตา การแผ่เมตตาเพื่อทำให้จิตของเราอ่อนโยน ปรารถนาดี มีไมตรีจิตต่อผู้อื่น ถ้าต่างคนต่างแผ่เมตตาเข้าหากัน สังคมก็จะน่าอยู่ มีความสงบสุข ไม่มีการประทุษร้ายซึ่งกันและกัน ทีแรกท่านให้แผ่เมตตาให้ตัวเองก่อน ขอให้เรามีความสุข ปราศจากทุกข์ ทั้งนี้เพื่อทำให้ตนให้เป็นพยานว่าเราจะมีความสุข เกลียดความทุกข์ คนอื่นสัตว์อื่นก็เช่นเดียวกัน จึงไม่ควรเบียดเบียนซึ่งกันและกัน ประโยชน์โดยตรงของผู้มีเมตตาจะทำให้อยู่เป็นสุข เป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ ทำให้เรามีเสน่ห์ เพราะอานุภาพของความมีเมตตา ส่วนผู้มักโกรธนั้นจะมีโทสะอยู่เสมอ จะมีลักษณะตรงกันข้ามกับผู้มีเมตตา ท่านให้เอาน้ำคือเมตตาล้างโทสะก็คือความโกรธ แต่คนเราโดยปกติบางคราวก็มีเมตตา บางคราวก็มีความโกรธ เมื่อหมั่นเจริญเมตตาบ่อยๆ รู้จักให้อภัยความผิดพลาดของคนอื่น จิตก็จะชุ่มเย็นอยู่เป็นสุข โทสะก็จะเกิดได้ยาก ขอเจริญพร